เอาคืนเดียวกัน
เออ
โอ้ในฝันปัจจุบันแล้วฝันว่าลูกเขยเอาห้างมีไม้
เออ
ฉันก็เลยว่าสิออกบนคน ตามีเห็ด
โอ
เออ
เห็ดตะไคร้มันเป็นหกเห็น
้
เอออืมอืม
เออเออแม่อีตัวแม่
เออ
อืม
โอ
งว้ดนี้ถ้าว่าห้างเพิงเขาสิตีเป็นหยังสิตี
อ่ะ
อืม
ซอยเนี่ย
เอา
อืม
ขันแรกกะ
อ่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดี
ครับผม
ผม
จ้
สวัสดีครับผม
อืม ผมอืม
า
สวัสดีแม่ยัดครับผมเนาะ
ครับผมอืมตามแนวทางของแม่หยัด
เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แหละแปลกฝันฝันขึ้นเดี๋ยวได้สองอย่างได้ทั้งล่างทั้งบ้น
โอ
โอ
อืม้
ตัวให้บ่เปลืองก็ฝัน
เออ
เนาะบ่เปลียงมือเนาะเอาฝันฝันเข็ดฝันแล้วบ่ฝันอีกเลยแม่บอก
เออ
เออ ว่า
อันฝันที่แรกฝันว่าผู้นั้นมาเลยเพิ่นก็เลยมามักหลังมันสิออก สามเจ็ดเจ็ดสามอันอายุฉันนี่บ่สิ
เออ
โอ
โอ
เด้
้คนมามักเจ้
้
เอามามักเอากันจะเฮ็ดได้เลย
อืม
อ
บัดอยู่ในเฮียืนกันบัดนี้เปิดเปิดในเฮียนไปบ่เห็นเล่าก็เลยเลยนำหา
ม อ่ะ ครับผม
ไปนอนที่ซ่านพุ่น
อืม
อ่ะ
อืม
เอาก็ไปนอนที่ซ่านก็เลยก็เลยหูเมียได้งวดนั้น
คิดไปรีนอนยังสั่นเจ้
เออ
เออ
อืม
บัดนี้รับอีกบ่รุ่นฝันว่าลูกเคยเอาห้างผึ่งห้างห้างมิม
อ่ะ
เออ
ว่าไม่ห้างผึ่งเอามาให้กินแซ่บแซ่บ ฝันเกี่ยวมันย่ำแดนมีสาม
อืม โอ้
โอ้ลูกเคยนี่
อืม
เออลูกเคยนี่
ฝันเห็นลูกเคยมีสามเลย
มันซื้อไส้
อ่ะ
อ๋อ
ซื้อวิไส้
อืม
อ้างก็สิว่ากลมๆบ่แม่จังได
เอาพ่อเยพ่อเยเซียนไปว่าศูนย์นั่นล่ะ
มันสิเป็นแบบไหน ที่
ศูนย์ก็สิออกศูนย์สามหนตัวเอาสั่นดอก
โอ้ เออ
โอ้ เอามาให้ได้กินพร้อม
บ่ เออได้กินพร้อมงวดงวดนั้นเห็นบ่กินกาแฟยา
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เนาะ
อืม
วันนี้กิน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 อิ่มงวดนั้นกินจงไว้อยู่
เอองวดนี้กินห้างเพิงจนอิ่ม
เออกินกินอิ่มแซ่บ
อ๋อแซ่บคักเลย
อ่า สิออกตัวใดจะจะพอตีห้างเพิงนี่มันแตกเสียได้จันว่า
อ๋อ
บอกโอ้ห้างมิม
อ่าห้างมิม
อืม
อืม
พอยังเจียนเผตีศูนย์บอกแล้วฟัง
เออ
อ่า
บ่ห้างนี่มันมันเป็นได้หลายอย่างไม่เป็นหาก็ได้เป็นหกก็ได้ได้
เออ
โอ้ห้าง
ว่าจันดอก
เออ
เจ้
เออ
ห้างเจ้
เออคำว่าห้างนี่
เออมันสิบ่มันสิบ่สามหาสามหกไปมันสิออกตาย
โอ้เออ
โอ
มันจะมาออกกับเก่าอีกทีวะดิ
้
จาก
โอ้
อ่ะ
เออก็อันพะแย่นศูนย์สองอันมันออกศูนย์ศูนย์แล้วนี่ปันว่ามาเอากันงวดนี้
เออ เออโอ้มาเอา มาได้กันเลย
เออได้กันเลย
โอ้ยฝันอยู่ฝันกินอีกแล้วไม่ยัดบาดนี่
บ่บ่ว่าบ่ได้อยู่ได้กินดอกแต่ว่าได้
เออ
ฝันอยู่ฝันกินแต่ว่าบ่ได้อยู่ได้กินดอก้
โอ
อ่าอ่า
ฝันแตะบ่ได้อยู่ได้กิน
บัดบัดนี้นำหาแล้วมันเอ้าไปนอนอยู่ไสก็ไปเห็นอยู่ในเฮียนว่าซั่น
อืม
อืม
ไปเลยไปเห็นนอนอยู่ซะโอ๊ยมันนอนอยู่นี่ตัวพระหาพระหานี่ว่าซั่นว่า
เออ
ก็เลยหูเมื่อ
อืม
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 รับอีบรุ่นฝันว่าลูกเคยเอาห้างมิมมาให้
เออ
อัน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 งวดก้อนฝันที่แรกมันเป็นลางที่พ่อ
เออ
มันสิบ่ออกลางเถอะฝันที่แรก
อันอันไหนเลยแม่อันตัวไหน
อันโตนอันผู้บ่าวนี่ล่ะ
ศูนย์สามนี่
ผู้เบา
เออ
ศูนย์สามศูนย์หยัง
เอาเข้าบ่ได้บ่ได้ตีศูนย์สามอันนั้นตีที่แรกตัวศูนย์สามเออที่สองตัว
เออที่
อันนี้ตีศูนย์สองกับหกหกนี่ล่ะกับหกสองนี่ล่ะ
โอ
มันสิบ่เป็นลางติ
้ อืม
เราเราเกิดศูนย์สองบ่
เออ
เราได้หกสิบหกปี
เออ
แต่เก่าค่ะแม่แน่นก็เป็นหกกับสองเราออกด้วยกัน
เออหกสองอ่ะ
จ้ะ
อืม
หกสองแต่เก่าก็เกิดงวดนั้นผัดงวดนั้นผัดว่า
โอ้แม่ก็เลยว่ามันสิเป็นล่างมาเถอะ
จ้ะ
อืม
บางหันเด้ลูกหลานชายมานอนนี่
เออ
นอนทางหันเป็นลางมาเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ฝันสอง สองนั่นคือเก่าขึ้นเดียวกัน
เออ
โอ้ในฝันปัจจุบันแล้วฝันว่าลูกเคยเอาห้างมีไม้
เออ
ฉันก็เลยว่าสิออกบนตัวนี้
เออตัวทั้งมิมนี่
เออตัวห้างมิมนี่ตัวเลขสามนี่
เออ เออ มันจะเป็นศูนย์สามบ่
ฉันก็พอเซียนกี่ศูนย์ <laughs> แต่ว่ามันก็ขึ้นเลขศูนย์อยู่ดิ
เออ ศูนย์สาม เออ
แต่ว่าห้ามาตีว่าห้างนี่เป็นห้าเป็นหก
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
ถ้าว่าสั่นขันสามก็คือ ขัดพอเซียนยืนยัน
อืม
สองตัวนี้ศูนย์กับนี่เป็นหลักหน่วย
เออ
มันก็สิบ่ออกมันสิออกตายแต่หกสามอยู่กันดิ
ว้ายมันเป็นไปได้เบิดเลยแม่เอ้ย
ศูนย์หกสาม
แม่ก็เลยว่า
โอ้หกหกสาม
อัน ห้าสามหกสามท่านละ
ห้าสามหกสาม
ห้าสามหกสาม
จ้า
แม่มากลางบ่คือว่า
บ่มันสิบนนะอัน
โอ้
โอ้ห้าสาม
นี้
ห้าสาม
หกสามไปสิเป็นบน
เออสิเป็นบนนะเพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็นเห็นผมก็ฝันหวดอันว่าหันน่ะฝันสองเทียนตีกันติดกันนี่
ครับ ห้าสาม
ฝันเทียที่แรกฝันว่าหลานชายมานอนอยู่
อืม
แก่แก่ศาสตร์มานอนอยู่รองหกของรอมันออกสามหกมันบอกมันออกลาง
สาม เออ
บัดนี้อีนายนั่นมาเราเลยหกสิบแปดปีมามาเขานะมัน
อ่า
เออ
ออกบนไหม
เออ
ฝันขึ้นเดียวกันได้เนี่ย
อืม
โอ
วัน้นี้ฝันขึ้นขึ้นที่แรก ฝันที่ที่แรกกับฝันว่าพ่อใหญ่นั่นมามักเอากัน
เออ
ครับผม
เราเกิดพศศูนย์สองเราได้หกสิบหก
อ่า
แต่ก็มันก็ออกหกสองนะออกใส่กัน
โอ้หกสองพร้อม
โอ้ มีห้าสามมีหกสามมีหกสองบ่แม่
จ้า จ้า
อืม หกสอง
แต่ว่าใจใจเพิ่นมักอัน ใจเพิ่นมักเก้าหกสองเด้
โอ้สามตัวนี่
เออจ้า เพราะว่าฝันฝันฝันเห็นเล่าเทนึงได้กันเทนึงมันออกเก้าหกสองกับออกศูนย์ศูนย์ไหมพอ
เออ
โอ
ไหวงวดงวดมันออก้ศูนย์ศูนย์ไหม
เออ เออเก้าหกสอง
เออ
สามตัว
เออเก้าหกสองอ่ะ
อืมตัดออกก็มีหกสองเก้าสองเด้อ เอฟ ซี กับผมหกสามพร้อมมีห้าสามพร้อม
อืม
เออ
ตารางเดี๋ยวบัดนี้แม่
อันตารางเนี่ยเอาอัน เอา
ห้าสามหกสามเลย
ฮะ ตัวไหน
ว่าจะเอาวิจัยปิ่นบนไหม
โอ้ไม่ใช่เป็นบน
สามสามศูนย์สามบ่
ศูนย์สาม โอ
อันนี้เป็นโรงนั่นตอนนี้
้ เออ
เว้าเว้าเว้าตอนนั้นก็เลยเลยไปพูดเลยแล้ว
เออ
ตัวนี้เขาเว้าตัวนี้มันบ่
เออ
ตัวที่ตัววิไสเห็นบ่
เออ
พันเลยมาพี่
เออ
ตัวนี้คิดว่าสิเป็นล่างเด้
อัน
หกสองนี่
หกสองนี่
อืม พอเอาวงกลมวงกลมใช่แล้วก็ว่าเป็นล่าง
โอ้หกสองนี่เป็นล่าง
จ้ะ
โอ้หกสองเป็นล่าง
อืม แต่ว่าหกสามนี่เป็นบน
เพราะว่ามันมันฝันเทียที่แรกอัน
เอามัน
อันนี้เทียที่สุดท้ายศูนย์เอาศูนย์สามใช่น้ำเลยนะ
อืม อืม อืมสิจังไดระบาดนี่แม่
เพราะเจียนหาเลขอันเลขหลักร้อยนะพอได้ โซกันอยู่นี่มือเศร้านี่
อืม
แสดงไปเห็นหมดพอยังใจบนนี้
อืม อ่าล่างนี่เป็นตัวไหนแม่เอา ล่าง
ท่านว่าหกหกสองนี่แหละ
ล่างนี่เป็นหกสอง
จ้า เออหกสองเท่านั้นล่ะ
ตัวเดียวเนี่ย
อืม
โอ้เอาชุดนี้ชุดนี้เป็นบน
เออ
อืมเอาคือว่ามีสามสามหก
อันนี้แล้ว
ไม่ใช่
เออ อันนี้ก็เป็นบนนั่นละวิไสนั่น
ไม่ใช่เป็นบน
หกสามกับห้าสามนี่
อ๋อ
อ่ะเพราะว่าห้างห้างเพิงอันนั้นเลยพอพอเจียนตีเป็นศูนย์
เออ
ก็เลยเอาศูนย์สามมาสั่น
อืม
บัดทันพันยันเป็นห่วงห้างยันไม่เป็นหาเป็นหกนะ
อืม อืมห้างมันอยู่ข้างบนว่าแต่มันหอยตรงต้นอยู่บน
เออเออ
เออก็เลยมีแม่ก็เลยว่าอ่า
หกสามกับเป็นหกห้าสามนั่นแหละ
อ่า
หกสามห้าสามเป็นบน
อืม
เก้าหกสองนี่ สามตัวนี่
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ฝันนั่นฝันงอดก้อนหันมันออกตัวนี้
มันเคยออกซื้อ
อ๋อก็ออกซื้อ
มันเคยออกมันเคยออกตัวนี้เก้าหกสองนี่
อืม
ฝันเกี่ยวพอเท่าอันนี้มันออกเก้าหกสองว่านั้น
อืม
มันออกกันอายุอันนี้ใส่กันอัน
เขาเก่าหกสองเก้าสองไว้ล่าง
เออ
เนาะ
หกสอง
กลับหัวไว้นะแม่
หกสองเก้าสองนี่เป็นล่างใช่ไหม
จ้า
อ่า
อืม หกสองเก้าสองเป็นล่างนั่นล่ะ
อืม
หัวขึ้นหัวลงเนาะ เอา ชุดล่างนะครับเด้อ
อืม
แต่ว่ามันเขียนสามตัวเลยก็เลยเป็นบนไว้เอา
เออเป็นบนนั้นศูนย์สามนั่นอีกเนี่ย
อืม
ศูนย์สามพอบ่แม่
เออ
อืม
ห้างห้างเถอะ
เพราะว่าผู้ตีศูนย์สามที่ผู้ตีที่แรกมันมาแล้วพอ
เออ
อืม
ศูนย์สาม
อืม
โอ้ติดสามหมดเป็น
เออ เอามักสามยังว่างวันนี้
โอ้
มันหันมักหกเห็นบ่
เออ
ลายแต่ว่าสามตัวรวดอยู่ห้างวันที่หนึ่งป่า
อืม
ฝันฝันฝันงวดนั้นฝันว่างวดนี้ฝันว่าเอาเอาห้างเมมาให้กิน
แม่
อืม
งวดก่อนนั้นฝันว่าเราแบกอัน แบกแป้นปีก
โอ้
มันออกแปดสาม
อืม
อ่า
อืม
ฝันอันเจ้าลูกเคยนี่
ครับ
มันมันสอบเป็นสามนะพ่อ
อืม เอา
เอาเอาแม่มตัวเก้านี่ละ
ครับผม วงกลมหกสองนี่ล่าง
มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะแม่เอ้ย
อืม
เออเก้าสองข้างล่าง
อืม
ครับผม แคปหน้าจอไว้บัดนี้ เอฟ ซี ครับผม
มันฝันได้ฝันขึ้นเดียวได้เนี่ย
แอดมินสิเป็นล่มแล้วครับ
แอปนี่จะเป็นร่มระแดดหลาย
แดดหลายแดดแห้ง
เอ้าคือจะโดนแท้ว่าสั่นบ่ได้เดี๋ยวไปว่าเอ้าพอคือพญายสิ
อ่า
ไปเหตุกันอยู่ไสเนาะ
อ่า นะครับผมอ่ะแม่ จับไปนะ
อ่า อืม
สั่นละ เอฟ ซี เอ้ยฝันขึ้นเดี๋ยวได้สองอย่างหมดเลย
เออ
ให้ทั้งล่างทั้งบน
ได้ทั้งล่างทั้งบนเลย
หัวก็เปลี่ยนหัวก็เปลี่ยนงวดว่างหันนี่พอไหว
อืมครับอืม
ฝันว่างวดว่างหันฝันว่าหลานชายมาปูสาดอัน
เออ
นอนอยู่หลอหกล้อมันออกสามหกมันบ่
เออ เออ
ไม่ออกตายแต่โตเก่าที่ว่าสั่นก็เลยบ่ก็เลยบ่สนใจ
เออ อืม เออ มันออกอีก
ออกอีหลี
โอ
อื้ ม
อีนายอีนายมารุ่นนี้เราได้หกสิบแปดปี
อืม ครับ
มันออกหกแปดเจ็ด
เอาครับผมเฮงๆปังๆครับแคป
ก็สิเจ้าของก็เป็นเจ็ด
อ่ะ
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เพราะว่าเจ็ด
เอฟ ซี ครับผม
เกิดก็เกิดวันที่เจ็ดสำเร็จในเดือนก็เดือน่เจ็ดสำเร็จ
เอ อ
โอ้
สุขมานำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซีครับผม
จ้าจ้า
ครับผมขอบคุณขอบคุณคุณแม่หยัดนะครับเนาะที่ให้แนวทางเอาไว้ครับผม
จ้าจ้า นั่นล่ะ ความฝันเนาะ
ครับผม
บางเที่ยก็ถือ
อืม
แป้งบางเที่ยก็
อืม
อืม
นั่นล่ะ